ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายหลัง4 โมง ป่ายังสว่างแต่เงียบสงัด กิ่งไม้ใหญ่น้อยโบกเบาๆตามกระแสลมที่อ่อน นกหลายตัวบินไปมาอยู่ในบริเวณนั้น บางตัว ส่งเสียงร้องในภาษาของมันเอง นอกจากนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนจะกำลังเตรียมที่จะพักผ่อน ในขณะที่รัตติกาลกำลังใกล้เข้ามา การไม่ฉันอาหารค่ำ ตัดภาระสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับพระภิกษุสงฆ์ และทำให้ธนุษไม่ต้องพะวงถึงอาหารมื้อนั้น ธนุษนั่งขัดสมาธิลงใต้กลดที่ยังเปิดอยู่ เขาหลับตา ตั้งตัวตรง และดำรงสติมั่น ตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่เขาจำได้ว่าอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตร หยุดคิดถึงสิ่งใด นอกจากลมหายใจที่กำลังเข้าและออกอยู่เท่านั้น ธนุษไม่ได้คาดว่า ความสงบ จะเข้ามาสู่เร็วถึงเพียงนั้น เสียงนกร้องและใบไม้ทรายเพราะแรงลมเบาลงเหมือนถูกลีด้วยปุ่มบังคับ ความดำมืดที่เกิดเพราะตาหลับ กลายเป็นความขาวนวล เหมือนกับว่า ภายนอกมีแสงสว่างชนิดหนึ่งส่องมาอาบร่างของเขา ในขณะเดียวกันธนุษก็รู้สึกว่า ร่างของเขาเลื่อนต่ำลงต่ำลงช้าๆพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ รู้ตัวตลอดทุกขณะ ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เขาไม่ตกใจ และไม่ต้องการจะรู้มากกว่านั้น ธนุษบอกตัวเองว่า เขายังนั่งสมาธิอยู่ และเพียงแต่ตระหนักในปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้น โดยไม่คาดการใดๆทั้งสิ้น เขาปล่อยให้มันเกิด และดำเนินไป โดยไม่เข้าไปข้องแวะกับมัน แล้วเขาก็เห็นร่างของใครคนหนึ่งเคลื่อนที่ช้าๆเข้ามาหาเขา ในความขาวนวลเบื้องหน้า อาการเคลื่อนไหวของคนผู้นั้นเนิบนาบ จนเหมือนกันลอย แทนที่จะเดินเข้ามา เมื่อร่างนั้นใกล้เข้ามา ธนุษจึงเริ่มแลเห็นชัดเจนขึ้น จนสามารถจะบอกได้ ว่าร่างนั้นเป็นชายคนหนึ่งในเครื่องแบบสีพลางของนักรบในสนาม และพอเขาเห็นหน้าชายผู้นั้นชัดเจน ว่าเป็นหน้าของเส นายพลโท อดีตเสนาธิการแห่งกองทัพบก ประมุขของบลาโบธนุษก็เห็นต่อไปด้วยว่า เครื่องแบบของเสนั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆอยู่เกือบจะทั่วทั้งชุด ถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อน เมื่อสมาธิของเขายังไม่มั่นคงเช่นในขณะนั้น ธนุษก็คงจะรู้สึกตกใจ และหยุดทำสมาธิทันที แต่สติสัมปชัญญะของพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ มั่นคงผิดกับแต่ก่อน เพราะฉะนั้น จิตของธนุษจึงยังสงบ และเพียงแต่รับรู้เท่านั้น ว่าเขากำลังเห็นภาพร่างของนายพลโท ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเขา ร่างนั้นอยู่ในเครื่องแบบชุดสีพลางที่ไม่มีเครื่องหมายยศเครื่องหมายสังกัด และเครื่องแบบชุดนั้นเปื้อนสีแดงของเลือดสดอยู่เกือบทั่วทั้งชุด นิลาโยภิกขุ ปล่อยให้เสเดินผ่านเขาไป โดยไม่มีความรู้สึกที่อยากจะเรียกร้องหรือติดตาม และร่างของนายพลโททหารบกผู้นั้น ก็เคลื่อนที่ผ่านเข้าไป เหมือนกับไม่เห็นหรือไม่ตระหนักว่าธนุษกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น ธนุษเห็นด้วยว่า แม้เครื่องแบบจะอาบไปด้วยเลือด แต่สีหน้าของเสก็ปราศจากริ้วรอยของความเจ็บปวด แต่กลับอิ่มเอิบเหมือนกับว่ากำลังสบายใจ ครู่ต่อมา ภาพนั้นก็เลือนหายไป เหลือแต่ความขาวนวลของแสงสว่างที่ไม่ปรากฏที่มา ธนุษรู้สึกด้วยว่า อาการเคลื่อนต่ำลงของเขานั้นยุติลงแล้ว และเขา กำลังลอยนิ่งอยู่ในความว่างหรือความสงบ ธนุษไม่รู้สึกว่าที่รูจมูกของเขามีแรงสัมผัสของลมหายใจแม้แต่น้อย แต่พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ ก็มิได้ตระหนก หากเพียงแต่ตระหนักในปรากฏการณ์นั้นเท่านั้น เมื่อเลิกทำสมาธิและลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ธนุษจึงรู้ได้ว่า บริเวณนั้นมืดเกือบสนิท เขาฉายไฟดูนาฬิกาปลุกเรือนเล็กที่เขาวางไว้ข้างกายก่อนทำสมาธิ เห็นว่าขณะนั้นเป็นเวลา 20 นาฬิกา และจึงรู้ว่าเขาอยู่ในความสงบของสมาธิ เป็นเวลาเกือบ4 ชั่วโมง ถึงตอนนั้นธนุษจึงเริ่มคิดถึงเส ธนุษตระหนักในพลังจิตที่สงบ แต่ไม่ยอมรีบอนุมานว่า เขามีความสามารถมองเห็นเหตุการณ์ใดๆล่วงหน้าหรือจากระยะไกลด้วยจิตตานุภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกในขณะที่ทำสมาธินั้น ครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอนให้แก่เขา พร่ำเตือนเสมอๆมิให้เขาเข้าไปเกาะเกี่ยวผูกพัน ไม่ว่าด้วยประการใดๆแต่ให้เพียงรู้ว่าเกิดอะไร หรือรู้สึกอะไรเท่านั้น แล้วก็ให้ตระหนักในความทุกข์ ความไม่เที่ยง และความปราศจากตัวตนของสิ่งนั้น ก่อนที่จะปลงหรือวางสิ่งนั้นเสียเลย แต่เมื่อมือได้อยู่ในสมาธิแล้วธนุษก็อดคิดไม่ได้ที่จะคิดถึงนายพลโทผู้บังคับบัญชาที่เคยผ่านศึกมาด้วยกันกับเขา เส เป็นผู้ซึ่งได้ผ่านการพิสูจน์แล้วหลายต่อหลายครั้ง ว่าเป็นคนไทยที่หวง และห่วงแผ่นดินที่สุดคนหนึ่ง เพราะความหวงและห่วงนั่นเอง เสจึงเผชิญกับผู้ที่เขาเชื่อว่าเป็นศัตรูของบ้านเมือง อย่างปราศจากความหวาดหวั่นหรือยับยั้ง และบางครั้งก็ไหลเมตตาปราณี งานของธนุษในอดีต ที่ทำให้หลายชีวิตต้องพินาศไปนั้น เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งอันเฉียบขาดของเสทั้งสิ้น และก็เพราะฝีมือสังหารอันปราณีตของธนุษ เขาจึงได้รับความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์จากเส และได้รับมอบหมายครั้งแล้วก็ครั้งเล่าให้ปฏิบัติภารกิจล่าสังหาร บ้านเมือง ยังมีของโสโครกอยู่เยอะแยะ ถ้าไม่มีคนรับจ้างกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล แล้วใครจะเป็นคนทำความสะอาดบ้านเมือง นายพลโทผู้บังคับบัญชาผู้นั้นเคยบอกธนุษ ธนุษเคยโต้แย้งผู้บังคับบัญชาของเขาหลายครั้ง เกี่ยวกับการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลของบ้านเมือง เขาแย้งว่า ตราบใด ที่ยังมีสังคมมนุษย์อยู่ ตราบนั้นก็จะยังต้องมีคนชั่วที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว และหาประโยชน์นั้นโดยไม่คำนึงถึงความมั่นคงของบ้านเมือง เขาเห็นด้วยว่าจะต้องมีการควบคุมและยับยั้งพฤติการอันโสมมเช่นนั้น แต่เขาไม่เห็นด้วยกับมาตรการอันรุนแรงของบราโว เสครับ การฆ่าคนผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม เขาเคยบอกนายพลโทเสนาธิการผู้นั้น เมื่อครั้งที่เรารบอยู่ในเมืองลาวหรือเวียดนามนั้น เราฆ่าคนไปเป็นจำนวนไม่น้อย สถานการณ์มันต่างกับเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเราอยู่ในสงคราม แม้จะเป็น unconventional warfare หรือสงครามนอกระบบก็ตาม แต่เวลานี้งานของบราโวไม่ได้เกี่ยวกับสงครามต่อไปอีกแล้วนะครับ เรากำลังเผชิญกับอาชญากร ที่ควรจะต้องถูกจับกุมแล้วเอาตัวมาให้ศาลพิพากษาลงโทษตามกฎหมาย แดน สงครามกับอาชญากรรมต่างกันตรงไหน มันต่างก็แต่ที่ชื่อเท่านั้น สงครามกระทำอย่างเปิดเผย โดยฆ่าศึกศัตรูคู่สงคราม เพื่อให้ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ และจะได้เข้ายึดครองอีกฝ่ายหนึ่ง อาชญากรรมกระทำอย่างเปิดเผยก็มี ปกปิดก็มี แต่เพื่อให้ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะเหมือนกัน ชนะแล้วก็เข้ายึดทรัพย์สินของอีกฝ่ายเอาไปเป็นของตัว คุณเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าอาชญากรรมที่กระทำโดยปกปิดและอย่างแนบเนียนในสมัยนี้นั้น เวลาอาชญากรเป็นผู้ชนะ ผลของมันลึกซึ้งและกว้างขวาง ทำความเสียหายให้ไม่แพ้สงคราม หรืออาจจะยิ่งกว่าเสียด้วยซ้ำไป คุณบอกผมได้ไหมว่าการขายยาเสพติดข้ามโลกของไอ้ขุนซา หรือของไอ้พวกราชาโคเคนในโคลัมเบียนะ ทำความเสียหายให้แก่โลกให้แก่เด็กๆอนุชนของเราและของโลกกว้างขวางและรุนแรงแค่ไหน และที่ใช้ถังตำรวจไทยและตำรวจต่างประเทศสืบสวนจับกุมมันอยู่ในเวลานี้ ได้ผลไหม ธนุชต้องยอมรับว่าการตีความคำว่าสงคราม โดยเทียบเคียงกับอาชญากรรมของผู้บังคับบัญชานั้นมีเหตุผล และยากที่เขาจะโต้แย้ง และเขายอมรับต่อไปด้วยว่า อาชญากรแต่ละรายที่อยู่ในบัญชีปราบปรามของบราโวนั้น ก่อนจะออกคำสั่งให้ปราบปราม สำนักงานสืบราชการลับสูงสุดแห่งนั้น ดำเนินการสืบสวนอย่างละเอียดรอบคอบ จนกระทั่งแน่ใจว่า ทรชนแต่ละรายเป็นอันตรายหลายแรงต่อบ้านเมือง และกฎหมายฉบับใดก็ตามที่อยู่ในปัจจุบัน ไม่สามารถจะเอาผิดกับมันได้ แต่ถึงกระนั้นธนุชก็ยังอดรู้สึกไม่ได้อยู่นั่นเองว่าการปฏิบัติงานของบราโวเป็นการลัดขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม เป็นการไม่ยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ของศาล คดีที่เขามีส่วนในการสืบสวนด้วยตนเองนั้น เขาเชื่อและมั่นใจว่าได้ดำเนินการไปอย่างละเอียดรอบคอบทุกแง่ทุกมุม และการปราบปรามอาชญากรเหล่านั้นได้กระทำไปโดยไม่ผิดตัว คนชั่วเหล่านั้นไม่สมควรจะได้รับเกียรติให้เป็นพลเมืองของประเทศไทย หรือแม้แต่พลโลก เขาไม่แน่ใจว่า หากไม่ใช่เขาเป็นหัวหน้าในการสืบสวนปราบปราม ผู้อื่นจะมีความละเอียดรอบคอบอย่างเขา และมีความสุจริตใจสมบูรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญนั้นหรือไม่ และถ้าหากว่าผู้เป็นหัวหน้าอย่างเขาบกพร่องหรือสะเพร่าในการปฏิบัติงาน หรือมีเจตนาทุจริตแอบแฝงอยู่ ผู้ที่ถูกบราโวปราบปรามอย่างเด็ดขาด โดยไม่คำนึงถึงขอบเขตของกฎหมายอาจเป็นคนบริสุทธิ์ได้หรือไม่ จะอย่างไรก็ตามบราโวได้ปฏิบัติภารกิจอันลึกลับและเป็นภัยต่อทรชนรายต่างๆมาแล้วเป็นเวลาหลายปี ในการปฏิบัติงานครั้งต่างๆนั้น อาชญากรสำคัญหลายคน ได้ประสบเคราะห์กรรมอย่างรุนแรงน่าสมเพช บางรายน่าทุเรศด้วย ความเสียหายนอกจากที่เกิดแก่ชีวิตของคนชั่วเหล่านั้นแล้ว ยังเกิดกับทรัพย์สินเงินทองเป็นมูลค่ามหาศาล และเพราะเป็นราชการลับ ที่ไม่สามารถจะอาศัยกฎหมายยึดทรัพย์สินของอาชญากรเหล่านั้นได้บราโวจึงใช้วิธีทำลายทรัพย์สินเหล่านั้นอย่างย่อยยับ มาตรการอันเฉียบขาดและโหดเหี้ยมเช่นนั้น แม้จะกระทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง แต่ลูกเมียญาติพี่น้องของอาชญากรเหล่านั้นก็ย่อมได้รับความลำบากเดือดร้อนอย่างสาหัส ธนุษรู้ด้วยว่าหลายคนไม่รู้เห็นกับเบื้องหลังอันชั่วช้าโสมมของพ่อหรือของผัวหรือของญาติที่จากไปเพราะการปราบปรามของบลาโบ และคนเหล่านั้นยังพกความโกรธแค้นชิงชังเอาไว้ แม้จะยังไม่รู้ว่าใครเป็นต้นเหตุ ทำให้พ่อ ผัว หรือญาติ ประสบเคราะห์กรรมเช่นนั้น ทั้งยังอาจจะสืบสวนด้วยตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่งอาจรู้ว่าบลาโบคือตัวการ เมื่อรู้เช่นนั้นแล้วก็อาจจะมุ่งแก้แค้นเอาที่เจ้าหน้าที่ รวมทั้งตัวประมุขขององค์การสืบราชการลับแห่งนั้นโดยตรง หรือโดยวิธีอื่น เจ้าหน้าที่ของบลาโบทุกคนตั้งแต่เสลงมา ตระหนักในความจริงข้อนี้ ฉะนั้นทุกคนจึงระวังตัวอย่างเต็มที่ และปกปิดความเคลื่อนไหวของตน ให้รู้แต่เฉพาะสมาชิกของครอบครัว ญาติและเพื่อนสนิทเท่านั้น ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบลาโบ นอกจากจะมีหน้าที่ติดตั้งเครื่องมือ ป้องกันรักษาความปลอดภัยแก่บ้านที่อยู่อาศัยของเจ้าหน้าที่แล้ว ยังส่งชุดตรวจไปคอยสอดส่องดูแลอยู่เป็นครั้งคราว เพื่อให้แน่ใจว่า เจ้าหน้าที่มิได้กำลังตกเป็นเป้าของการแก้แค้นหรือปองหลาย และถ้าหากได้รับการร้องขอ บลาโบจะต้องส่งชุดปฏิบัติการพิเศษไปให้ความคุ้มครองทันที ธนุษเคยปราลบกับนายพลโทผู้อำนวยการ เรื่องความอาฆาตพยาบาทที่อาจจะมาจากญาติพี่น้อง ของผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมจากการปฏิบัติของบลาโบ และค่อนข้างประหลาดใจ ที่เห็นนายพลโทผู้นั้นไม่แสดงความวิตกกังวล แดน กี่ครั้งมาแล้วที่คุณกับผมต้องเผชิญกับฝ่ายตรงกันข้าม ที่เป็นที่ยอมรับกันทั้งในด้านฝีมือ สติปัญญาและความโหดหลายทารุณ แต่เราก็ยังรอดชีวิตมานั่งคุยกันเรื่องนี้ได้อยู่อย่างนี้ ผมไม่ประมาทหรอก แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะโชคดีต่อไปได้อีกนานแค่ไหน คุณเชื่อเรื่องกรรมไม่ใช่หรือ ผมเชื่อเรื่องกรรม ถ้าเราเคยทำความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นเขามาไม่น้อย เราจะเป็นฝ่ายเดือดร้อนบ้างก็สมควรใช่ไหม อดีตเสนาธิการแห่งกองทัพบกบอกเขาด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆภาพนายพลโทในนิมิต ขณะทำสมาธิ กลับคืนมาสู่ความจำของธนุษอีกครั้งหนึ่งธนุษพยายามที่จะไม่ทักหรืออนุมาน ว่าภาพเหล่านั้นสะท้อนเหตุการณ์จริงๆ หรือเป็นลางสังหรณ์ชนิดใดๆทั้งสิ้น ทั้งเสและเขาเคยแต่งเครื่องแบบสีพลางอย่างนั้น และแม้ธนุษจะระลึกได้ว่า เส ไม่เคยได้รับบาดเจ็บจนเลือดเปื้อนเครื่องแบบอย่างที่เขาเห็นในนิมิต แต่ธนุษเองก็เคยได้เห็นเพื่อนร่วมสมรภูมิและฝ่ายตรงกันข้ามในสภาพเช่นนั้นนับครั้งไม่ถ้วน เป็นไปได้อย่างแน่นอนที่ความทรงจำ จะผลักดันให้เกิดนิมิตเช่นนั้นขึ้น แต่จะอย่างไรก็ตาม ครูอาจารย์ผู้สอนสมาธิแก่เขาเตือนแล้ว มิให้เขาสนใจกับนิมิต แต่ให้ปล่อยมันเป็นไปตามสภาพของมัน เพราะฉะนั้นธนุษจึงปฏิบัติตามคำสอน ในการทำสมาธิครั้งต่อๆมา ใจของพระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ จดจ่ออยู่แต่กับลมหายใจที่กำลังเข้าและออก และก็ไม่ปรากฏว่า เส กล้ำกลายเข้ามาในกระแสจิตของธนุษอีก จนกระทั่ง ถึงเช้าวันที่3คืนนั้นธนุษตั้งใจที่จะไม่นอนลง แต่จะนั่งอย่างเดียวเท่านั้น การปฏิบัติเช่นนั้นเป็นการกระทำความเพียรตามธุดงควัตรข้อ13ที่ภาษาบาลีเรียกว่า เนสัชชิกังคะ ที่ธุดงควัตรข้อนั้นมีได้บังคับให้นั่งอย่างเดียวแต่อนุญาตให้ยืนและเดินได้ด้วยธนุษเคยทดลองธุดงควัตรข้อนั้นมาก่อนบ้างแล้ว โดยได้รับความสงบพอสมควร เขาตั้งใจทำอีกในคืนนั้น แต่คราวนี้เขาตั้งใจจะนั่งอย่างเดียวโดยไม่ยืนหรือเดิน ก็เพราะเขาจำได้ว่า ในคืนวันเพ็ญเดือน6กว่า 2,500 ปีมาแล้ว เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับลงในท่านั่งที่ริมแม่น้ำเนรัญชลา ในตำบลอุลุเวลาแขวนมคธนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ในท่านั่งธนุษจึงเชื่อมั่นว่า ท่านั่งเป็นท่าที่ถูกต้องที่สุดในการทำสมาธิ และเป็นท่าที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติเดินตามพระพุทธองค์ไปได้โดยไม่หลงทาง เมื่อลงมือปฏิบัติแล้วธนุษจึงได้รู้ว่าการนั่งอย่างเดียวโดยไม่ลุกขึ้นยืนและเดิน มิได้ง่ายอย่างที่เขานึก 2-3 ชั่วโมงแรกก็ไม่สู้กระไรธนุษอยู่ในความสงบอย่างต่อเนื่องและไม่ถูกรบกวน ไม่ว่าโดยสิ่งที่มาจากภายนอกหรือโดยอารมณ์ของตน แต่พอย่างเข้าชั่วโมงที่4และชั่วโมงต่อๆมาธนุชก็รู้ตัวว่ารักษาความสงบเอาไว้ไม่ได้ สิ่งที่รบกวนเขาอย่างหนักนั้นคือจินตนาการของเขาเอง จิตของเขาโดดโลดแล่นออกไปหาอดีตบ้าง อนาคตบ้าง แม้จะเพียงช่วงเวลาไม่กี่นาที แต่เขาก็รู้ว่าจิตของตัวเองกำลังพยศ และต่อสู้กับการควบคุมของเขา ภาพของภารกิจอันเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตกันและกัน และภาพของเพื่อนร่วมงานกับข้าศึกศัตรู และอาชญากร ที่เขาเคยเผชิญปะทะ หรือเพลี่ยงพล้ำผลัดกันมาปรากฏในความทรงจำของเขาธนุชพยายามปล่อยภาพเหล่านั้นไปโดยไม่ยอมผูกพัน แต่ยิ่งพยายามก็ดูเหมือนภาพเหล่านั้น จะฉายทีและชัดมากขึ้น มากขึ้น แล้วจู่ๆลำเภาก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางภาพอันสับสนวุ่นวายเหล่านั้น ลำเภาเฉิดฉายอยู่ในเสื้อแพรสีแดงเข้ม ที่คอกว้างต่ำและเปลือยไหล เผยให้เห็นส่วนบนของอกและท่อนแขนเรียวและแข็งแรงของหล่อนอย่างชัดเจน กระโปรงสีเดียวกันยาวลงไปจนกลอมตาตุ่ม แต่ไม่ได้ซ่อนเร้นทั้งเอวที่คอดเล็ก สะโพกที่ผายพองาม และขายาวแต่ได้สัดส่วนทั้งคู่ นายพันตำรวจโทสาวตัดผมสั้นเหมือนนักเรียนชาย ทำให้ใบหน้าของหล่อนดูเข้มคม สะดุดและตรึงตา หล่อนเดินถามเปล่าด้วยท่าทางเป็นสง่า ก้าวยาวผ่านเข้าไป ตามองตรงไปเบื้องหน้า และไม่แสดงความสนใจกับเขาแม้แต่น้อยธนุชตระหนักว่าภาพนั้นเป็นนิมิตที่มักจะเกิดขึ้นได้ในขณะทำสมาธิ และพยายามที่จะไม่สนใจ แต่ในขณะเดียวกัน อีกใจหนึ่งก็อาวรณ์ และใคร่จะสัมผัสหรือทักถาม ในที่สุดธนุชก็ทนความปรารถนาไม่ไหว เขาอ้าปากจะลองเรียกชื่อของหญิงสาวคนรัก แต่ยังไม่ทันที่ชื่อลำเภาจะหลุดออกไปจากปาก ลำเภาก็หันขวับมาเผชิญหน้ากับเขา บัดนั้นเอง พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำ จึงแลเห็นถนัดว่า ใบหน้าของหญิงสาวคนรัก เปลอะเปื้อนไปด้วยสีแดงของเลือดสด อันเกิดจากบาดแผลใหญ่และน้อย คราวนี้ธนุชคุมสติไหวไม่ได้ เขาตกใจ และผวาจะเข้าไปหาภาพของลำเภา แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นนายตำรวจสันติบาลสาว ยกมือขวาเป็นเชิงห้าม แล้วชี้มือมาที่เขา ธนุษมองตาม และเห็นว่านิ้วของหล่อนกำลังชี้มาที่ผ้าเหลืองและเครื่องแบบของสมณะ ที่เขากำลังห่มอยู่ นิลาโยภิกขุยืนนิ่งอยู่กับที่ เมื่อระลึกได้ว่า หล่อนและเขากำลังถูกกีดกั้นด้วยกำแพงอันแน่นหนาแข็งแรงของวินัยสงฆ์ วินัยที่เขาปฏิญาณว่าจะรักษาเสมอชีวิต ตราบเท่าที่ยังอยู่ในผ้ากาสาวพัส ครั้นแล้ว สีแดงสดของเสื้อกระโปรงของลำเภา ก็เลือนหายกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ และเมื่อมองอีกครั้งหนึ่งธนุษก็เห็นด้วยว่า ใบหน้าของลำเภากลับสะอาดผ่องใส ไม่มีร่องรอยของเลือดหรือมลทินชนิดใด ครู่ต่อมา ร่างของหล่อนก็หายวับไปจากจอแห่งความทรงจำของเขา เหลืออยู่แต่ความขาวนวลซึ่งไม่ปรากฏที่มา และครอบคลุมบริเวณนั้นอยู่ธนุษสูดลมหายใจเข้าออกแรงติดกันหลายครั้ง แล้วค่อยๆลืมตา พลางขยับมือ แขนและขา พอรู้ทั่วตัวแล้วเขาจึงค่อยๆลุกขึ้น แสงไฟจากเทียนไขที่เขาจุด และวางไว้นอกกลด ส่องพอให้เห็นต้นไม้ที่ยืนเบียดกันอยู่และล้อมเขาอยู่ ขณะนั้นป่าเงียบ นานๆ จึงมีเสียงนกกลางคืนจากต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งร้องเหมือนจะทักหรือถามธนุษยืนนิ่งอยู่กับที่ครู่หนึ่ง แล้วจึงเริ่มออกเดินช้าๆไปตามทางเดินแคบๆหยาบที่เขาเตรียมไว้ใกล้ที่ปักกลด ทางเดินนั้นยาวประมาณ 25 ก้าว มีก้อนหินขนาดต่างๆวางเรียงหมายเพื่อหมายขอบและปลายทางในทันทีที่เริ่มเดิน ใจของธนุษหยุดคิดถึงเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น แต่จดจ่ออยู่กับเท้าทั้งสอง พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำรู้แต่ว่า เท้าข้างหนึ่งกำลังยก ย่างเหยียบ แล้วเท้าอีกข้างหนึ่งก็กำลังยก ย่างและเหยียบ เคลื่อนไหวไปตามอาการและจังหวะเดียวกัน การเดินเช่นนั้นเป็นการทำสมาธิขณะเดิน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้ปฏิบัติว่าเดินจงกรม ซึ่งแปลว่าเดินไปมาโดยมีสติกำกับ ตั้งแต่อยู่ในบรรพชิตเพศเป็นต้นมาธนุษใช้วิธีนั้นเสมอๆและสามารถที่จะอยู่กับการเดินโดยใจไม่วอกแวกเป็นชั่วโมงชั่วโมง การเดินจงกรมในเวลาดึกสงัดเช่นนั้น สำหรับธนุษดีกว่าการเดินจงกรมในเวลากลางวัน เพราะในรัตติกาลนั้น แสงสว่างจำกัด ทำให้แลเห็นสิ่งที่รบกวนได้น้อย ตาของธนุษทอดลงไปอย่างผืนเบื้องหน้าห่างจากตัวไปพอประมาณ และไม่สอดสายออกไปลับหลูภาพอื่นใดนอกทางเดิน พอเดินไปสุดทาง เขาก็หมุนตัวกลับช้าๆ โดยรู้ตลอดเวลาว่ากำลังเคลื่อนไหวอย่างใด ในท่าใดอยู่ และเมื่อเริ่มเดินกลับ ใจของธนุษก็กลับไปอยู่ที่การเคลื่อนไหวของเท้าต่อไปอีก ธนุษคงจะเดินไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมง ก่อนที่จะแลเห็นจุดสีแดงของดวงไฟดวงนั้น เขาหยุดเดิน เขารู้เขากำลังลืมตาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเห็นนั้น จึงไม่ใช่นิมิตอย่างแน่นอน แต่ต้องเป็นแสงจากดวงไฟนั้น ธนุษรู้ว่าไฟดวงนั้นไม่นิ่ง แต่วับวับแบมแบมเหมือนกำลังเคลื่อนที่ หรือเหมือนเปลวเทียนไขที่กำลังต้องลม มิฉะนั้นก็ถูกบดบังเป็นระยะระยะโดยกิ่งหรือใบไม้ที่กำลังต้องลม เขาคะเนว่าที่มาของดวงไฟนั้นมาจากไหลหรือลาดเขาอีกลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่ปักกลดของเขา แต่ในความมืดเช่นในขณะนั้น เขาไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่าเป็นดวงไฟชนิดไหน ใครเป็นผู้จุด ธนุษทบทวนความจำ เขาเดินผ่านและลงจากเขาลูกนั้นมาในตอนกลางวัน เมื่อกำลังเลือกที่ปักกลด และจำได้ว่าไม่ได้พบร่องรอยของผู้อื่นอยู่ในบริเวณนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า หลังจากที่เขาปักกลดลง และเริ่มทำสมาธิแล้วจะไม่มีผู้ใดผ่านหรือล่วงล้ำเข้ามา ป่าและเขาแห่งนั้นเป็นที่สาธารณะ ชาวบ้านอาจจะออกมาล่าสัตว์หรือหาของป่า แม้จะเป็นในยามวิกาลเช่นนั้นก็ตาม แม้จะคิดเช่นนั้น จิตของนิลาโยภิกขุก็ถูกรบกวนจนได้ธนุษนึกทันทีถึงพระภิกษุหนุ่มเจ้าของนามไพศาล และพฤติการของพระหน้าใหม่ที่สะกิดใจเขา เป็นไปได้ไหมว่า ไพศาล สะกดรอยตามเขาเข้ามาในป่า จะด้วยเจตนาใดก็ตาม ก่อนที่จะลงมือทำสมาธิอีกครั้งหนึ่งธนุษตั้งใจว่า รุ่งขึ้นเมื่อสว่างแล้ว เขาจะเดินไปดูให้รู้ชัดว่า ดวงไฟดวงนั้นเป็นอะไร และมาจากผู้ใด จบตอนที่ 6 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ